สวัสดีครับ อร่อย Express วันนี้เรามีเมนูเอาใจสำหรับคนชอบทานซูชิมาฝากกัน นั่นก็คือเมนูสลัดราเมงห่อสาหร่ายครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเทมากิหรือซูชิทรงกรวยนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะเปลี่ยนเมนูซูชิธรรมดาให้พิเศษมากยิ่งขึ้นด้วยมาม่าราเมงกันครับ เริ่มต้นด้วยการใส่เส้นมาม่าราเมงรสออริจินอลลงต้มในน้ำเดือดประมาณ สอง นาที พอเส้นสุกตักขึ้นครับ จากนั้นเติมผงเครื่องปรุงรส คลุกเคล้าพอเข้ากัน วางผักสลัด แครอท แตงกวาญี่ปุ่น ปูอัด และเส้นมาม่าราเมงลงบนแผ่นสาหร่ายครับ จากนั้นห่อให้เป็นรูปทรงกรวย แล้วทาน้ำเปล่าเล็กน้อยเพื่อให้แผ่นสาหร่ายติดครับ ตกแต่งหน้าด้วยไข่กุ้งให้สวยงามครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูสลัดราเมงห่อสาหร่าย ซูชิง่ายๆที่คุณเองก็ทำได้ Enjoy eating ครับ